สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะมาพบกันเช่นเคยนะคะ Motoring ONAIR ค่ะ วันนี้จะเจอกับดิฉันรุจเลศสุรการโกศลกับพิธีกรของเราอีกหนึ่งท่านนะคะ ห่างหายไปนาน วันนี้กลับมาเยี่ยมเยือนเรานะคะพี่ชีพสุชีพมีพลทองค่ะ สวัสดีค่ะพี่ชีพ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้กลับมาเยี่ยมเยียนกัน หลังจากคุณโก้ไม่ว่างด้วยนะคะ
ครับผม ก็ คุณโก้เข้าไปไกลก็เลยต้องมาแทนหน่อยส่งไปไกล
ส่งเขาไป ไกลเขาติดภารกิจนี่เขาแบบว่าอินเตอร์ไง
<laughs> อ่า เขาไป งานดูงานแข่งรถที่เยอรมันงาน
ค่ะ
แข่งรถที่สนามนูเบิร์กริงซึ่งเป็น งานแข่งรถซึ่งถือว่า1 ใน 3ของรายการที่แบบประเภทแบบอึดหรือแข่ง24 ชั่วโมงที่เราคุ้นเคยอาจจะเป็นเลอมัง
ค่ะ
ซึ่งเลอมังเนี่ยลุยแบบ อ่า
เป็นรายการการแข่งรถแบบ
ใช่ลุยตะลุย
ลุยตะลุย 24 ชั่วโมงเหมือนกัน
อันแต่นี้เนี่ยเป็นในสนามทางเรียบ24 ชั่วโมงเหมือนกันซึ่งงานนี้เนี่ยคนไทยไปแข่งก็คือทีมโตโยต้า thailand
ค่ะ
ไปแข่ง
ซึ่งคุณโก้ก็จะไปตามติดทางด้านของ
อ่าฮะตามติด
Toyota Thailand
ครับผม
ว่าทีมแข่งนั้นแข่งอย่างไรเป็นยังไงงานนี้เป็นยังไงเก็บภาพบรรยากาศมา
อ่า ครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเขาคงมารายงาน
เดี๋ยวเขามาเล่าให้ฟังนะคะมาเล่าให้ฟังนะคะหลังจากที่ติดภารกิจนะคะไปเยี่ยมเยือนโอ้น่าอิจฉาเนาะได้ไป
ครับผม ฮะ <laughs>
ดูเกาะติดขอบสนามแถมยังได้ไปเที่ยวต่างประเทศด้วย
อ่า อ่า
เราก็ทำงานกันต่อไป
ก็ว่าไป อ่า
นะ วันนี้มีอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันบ้างนะคะวันนี้ เรื่องของกูรูคาค่ะอย่างที่คุณโก้เขาเกริ่นมาในหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะพี่ชีพเรื่องของ
ครับผม
Toyota
อ่าฮะ
Revo แค่ชื่อเนี่ย
อ่า
หนูก็ต้องพยายามคิดเดี๋ยวนะอะไรนะอะไรนะอ๋อ Revolution แล้วก็จะคิดออกมาว่าอ๋อ Revo
อ่ามันมาจากคำนั้นแหละก็คือการปฏิวัติรูปร่างหน้าตาเครื่องยนต์ตัวถังใหม่หมดเขาเลยใช้คำนี้มาเป็น
ค่ะ
sub-name ของโตโยต้าไฮลักซ์เดิมเนี่ยคือวีโก้
ลี โดมคือวีโก้คือเราเริ่มจะคุ้นชินกับวีโก้มากๆแล้วไงคะพี่คือก็เรียกโตโยต้า
ใช่ครับ วีโก้วีโก้อ่า
วีโก้ วีโก้วีโก้บางทีก็ไฮลักวีโก้
อ่า
อะไรเงี้ยพอทีนี้มาเป็น
ครับแต่พอมาเป็นตัวนี้เนี่ยเนื่องจากปรับใหม่ปรับ
รีโว ค่ะ
แบบชนิดเขาเรียกว่าปฏิวัติว่างั้นเถอะ
ค่ะ
revolution นี้ก็เลยใช้คำว่าสองตัวหน้าเนี่ย Revo เนี่ยมาเป็นชื่อแทนวีโก้ไป
คือเขาเหมือนอยากจะสื่อให้เราเข้าใจว่าเขาเปลี่ยนมาใหม่แบบหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะพี่ก็เลยพยายามที่จะเปลี่ยนชื่อให้เราเข้าใจว่าเป็นยังไง
ใช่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 ฮะ แล้วมันก็ ค่อนข้างผมว่าลงตัวนะมันเป็นสิ่งที่เข้าใจง่ายนะ Revo กับซึ่งมันก็มาจากคำว่า revolution เป็นการปฏิวัติปรับเปลี่ยนใหม่หมดเนี่ยมันก็ถือว่าผมว่าครั้งนี้นี่เข้าใจง่าย
ค่ะ ก็น่าจะสื่อสารเข้าใจง่ายนะคะว่าอะไรยังไงอ่ะเดี๋ยวมาพูดคุยกันนะคะนี่คือในช่วงของกูรูคานะคะนอกเหนือจากนี้แล้วนะคะในช่วงของการอัปเดตข่าวสารค่ะแน่นอนเราจะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตเรื่องราวของ
ใจง่ายครับ ครับผม
BMW นะคะซึ่ง i3 ตอนนี้เนี่ยทดสอบระยะทางในการขับเคลื่อนพลังงานไฟฟ้าแบบเต็มรูปแบบ เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่า
ครับผม
รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับรถไฟฟ้าแบบ i3 รวมถึง BMW Series 3 ด้วย
ซึ่งเป็นตัวใหม่เพิ่งเปิดตัวในต่างประเทศก็น่าจะเห็นเข้ามาในไทยอย่างภายในปลายปีนี้แหละ
ค่ะ
น่าจะได้เห็นตัว
น่าจะเห็นโฉมหน้ากันซะหน่อย
ครับผมแต่ตอนนี้ในเมืองนอกเห็นหมดแล้วล่ะก็เปิดตัววางขายเริ่มวางขายแล้วล่ะแต่เมืองไทยคงรอสักพักหนึ่ง
ค่ะ ค่ะแล้วเดี๋ยวมา เมืองไทยต้องดูกันหน่อยนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะในช่วงของการ
ครับผม
test รถวันนี้เป็น test มอเตอร์ไซค์ test ride
อืม อืม
นะจะพาไปทำความรู้จักนะคะกับ Yamaha Exciter 150
อ่าฮะ
นะคะซึ่งคุณเจเนี่ยได้มีโอกาสไปทดลองขี่มา
เดิมนี่อาจจะเป็นออกแนวบิ๊กไบค์
ค่ะ
เป็นส่วนใหญ่คุณเจที่ออกรายการแต่ครั้งนี้เนี่ย
ค่ะ ส่วนใหญ่
จะมาเป็นรถแบบครอบครัวออกสปอร์ตหน่อยเป็นรถเล็กว่างั้นเถอะรถ
รถแบบใช้งาน
ต้องใช้งาน ทั่วๆไป
เพราะคุณเจเราจริงๆแล้วบอกคุณเจชอบบิ๊กไบค์ไงเขาอุตส่าห์ไปฟิตหุ่นแบบเหมาะกับบิ๊กไบค์นะ
อ่า <laughs> แต่ครั้งนี้เพื่อมวลชน
แทนที่เพื่อมวลชนบ้าง
<laughs> มวลชนจริงๆเลย
ใช่
มหาชนจริง
มหาชนบ้างนะคะเดี๋ยวมาดูนะคะว่าสำหรับ Yamaha นะคะ Exciter เนี่ยนะคะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะสำหรับรุ่นExciter
ๆครับผม
150 นะคะก็เดี๋ยวคุณเจพาไปทำการทดสอบนะคะที่กรุงเทพเขาใหญ่
อ่า อ่า
และกรุงเทพอีกทีหนึ่งนะคะก็เดี๋ยวมาติดตามกันนะคะในช่วงของการ Test Ride นะคะช่วงนี้เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะเดี๋ยวเรากลับมาช่วงหน้านะคะเดี๋ยวมาช่วงกูรูขากันค่ะ